อันนี้ปิ้งไปแล้ว
ปิ้ง ปิ้งกัน
ปิ้งไปสามโต
ปิ้งไป
ปิ้งไปสามโต เหลือตัวนึงเชียว เอา
อันนี้เมนูต่อไปสิปิ้งหยัง ปิ้งอัน
ว่าสิ
ปิ้งจับแจ๊
อ้าย สามก็กินละ
ลูกโดด
ลูกโดดก็มี
นี่ นี่ แก้คาว เฮ้ย สองสาวบ่เคยขาด นี่
เดี๋ยวจะหลอกลงแล้วบาดนี้ จะหลอกลงแล้ว โอ้ โอ้ จะหลอกไว้ จะหลอกก็พอดีลงเอาหน้าก็ซื่อเนาะ ขึ้นมา
โอ้ คือแฮงแต่ว่า
โอ้ ไอ้กุ้งบ่ สดนี่นะ สิได้บ่สดนี่
ลมแฮงเลยนะ ถ้าบ่ลมน่าจะได้
มันลมมันลึก
งมมันดิ้นบ่กินนี่
เฮ้ย เตะปากกูเลยนะ
สวย
บ่ฮอดดอก
เออ ตัวเขาบ้านเป็ดมะ เอาตัวเขาบอกเขาเอา
มันบ่ได้งม
ฮะ เจอบ่
กระตุก กระตุก
กระตุก โอ้ย สวยแล้ว
ผมเอา
หลอกอีกแล้วเนาะ หลอก
โอ้ย ปืนสิเก่งไป ที่บ่
เด้ เด้ เอาเลย เอาเลย บอลแล้ว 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 เฮ็ด โอ้ โอ้ สวย ลูกนี้สวย
โอ้ แหบนถืกหี แหหีถืกปลา
ไปดิทุกคน นี่มาตึกปลา
ตึกปลาแล้วพี่น้อง
น่าจะหลอกเนาะ จักสิว่าสิหลอกที่ร้านอะไรนี่นะ
เจอปลาใหญ่แล้ว
หลายคนเนาะทุกคน ทีมงานแม่เฒ่าทีมเต็มไปเลยอยู่ ทางนั้นผู้บ่าวกรุงเทพฯเนาะ
เจอทีมงานแม่เฒ่าทีม
โอเคเนาะ ตึกปลาตัวนี้เตรียมสิลงแล้ว เออ ทีมงานก็สุดแยกเนาะทีมงาน
ทีมงานแม่เฒ่าทีม โอ้โห นี่เองเบิ่งได้ ดารา
มาจากกรุงเทพฯ ผู้บ่าว ผู้บ่าวกรุงเทพฯ
ใส่นี่ใส่เปรย์มันได้มาเลย
ตึงขนาดนั้น
ไม่ซิวไว้ก่อนว่า
เนี่ยแก้แล้วสิลงแล้วเนี่ยทีมงานเนาะ
มา มาทุกคน เดี๋ยวไปบ้านสิมานเนาะ
มีแต่ผู้บ่าวกรุงเทพฯเนาะ ครับ ผู้บ่าวไทยบ้าน
98 เนาะวันนี้เนาะ
98
อาดิดาสพร้อมได้นะ
แต่ว่าหำนี่ไซส์ 29 เนาะ
มาทุกคน
เอาได้
สนใจเลย สั่งเลยนะ
เออ เจ๊
ใส่ 23
เห็นเลย
ทุกคนมา
เขียนเลย เขียนเลย เฮ็ด โอ้ย เอาย่อนะ เรียกไผได้แน่ไปนะ เฮ้ย ยังอันนี้ โอ้ ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเลย โอ้ย เลี้ยงไผได้แน่นะแบบนี้นะ เบิ่งบ้านแฮนี่
เอาซอสเด็ดซื้อได้นะ
มันโดดแล้ว มันโดดแล้ว
โอ้ย ลึก
เลิกบ่
บ่ได้หยังวะ
ได้มีปิงแล้ววะ
เอาเพียงว่าปิง
โอ้ มันโคตรสั้นเลย
สั้นวะ
บ่ได้เฮ็ดเอาได้ตก
สวยแล้ววะ
บ่ ปืนสิเก่งไปติบ่
เด้ เด้ เอาเลย เอาเลย บอลแล้ว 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 เฮ็ด โอ้ โอ้ สวย ลูกนี้สวย
โอ้ แหบนถืกหี แหฮีถืกปลา
อันงมหรือเอาอันนี้
งมเลยหมอ
งมเลย งมเลย
งมเลย งมเลย
หมดเลย หมด
เอา ด่างสองเขาเนาะ
ให้มันเต้นก็ได้ทางนี้ครับ
ให้มันเต้นก็ สับเนาะ
ไปกินดอกกู
เจออีกบ่บัดนี้
กูบอกตามตรงนะ กูว่าไปกินวะ ไผวะ เทื่อจะ
ผักกลับบ้านนี่สัตว์เนาะ
ได้บ่หมอ
ได้แต่ปลาตอง ทีมงานนะเผาอยู่ตะพัง
เผาตะพัง หาเก็บปลาอย่างเดียว
นี่สิโดดน้ำกินเนาะนี่ โดดลงเนาะ หักก่อนเนาะ บ่าวกรุงเทพฯ มา จักไปจัก
สบายดี
สบายดี ได้แล้ว ได้แล้ว ไปยาว จะหลอกลงแล้วบาดนี้ จะหลอกลงแล้ว โอ้ โอ้ จะหลอกไว้
เอ้ย มา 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 ให้กล้องเบิ่งนี่
ได้แล้วบาดนี้ ท่านผู้ชม ได้แล้ว ตัวใหญ่เนาะ ปลาหยัง ปลาหยัง
เออ โอเค ปลากินหญ้า พ่อกูสิปล่อยเด้อ ปลากินหญ้าเด้อ
ได้เนาะ
เออ ใช่
โอ้ จะหลอกก็พอดีลงเอาหน้าซื่อเนาะ ขึ้นมาเลย
ปลาบ่ โอ้
โอ้ ปลาหยังเนี่ย
เฮ้ย ซูมกล้องมาหาดิ โอ้
ปลาหยัง ปลาหยัง
ตัวใหญ่นี่
โตละ 7-8 ขีดบ่ได้นี่
เจ็ดเป็ดนี่
โอ้
โอ้ คือแฮงแต่ว่า
แฮง
โคตรใหญ่เนาะ มันยัง
โอ้ย ดูได้ ใส่เหี้ยให้กูบ่
ตัวแรกแฮงหมานเนาะ เบิ่งทีมงานกันเลย สี่ห้าคนเนาะ ลงยังได้ตัวนี้
ลง 100 คนยังบ่เต็มหนอง
เบิ่งหนองนะผู้
นี่
ต้องมองมาทางนี้
มองมาทางนี้
เออ หาอยู่หากิน
ผู้บ่าวไทบ้านเนาะ อันนี้เนาะ เอาจับหางไปเด้อ จับหางนะ จับได้ไหม
ไปแล้วก็ไม่ไปแล้วนี่นะ
จับเงือกนะ
ไปเลย ฮะ เอามาไปได้เลย
โอ้ โคตรเสียว โคตรเสียวแล้ว โอ้
หมาน หมาน แต้มหนึ่งมาแล้ว
แต้มหนึ่ง ไปกันมา เอ้ย ไปปลาแล้ว โอ้ ตัวใหญ่นั้น กระจอกดอกเท่านี้วะ ตัวนี้ใหญ่เลยนี่นะ 3 โล ตัวนี้ 3 โล เรื่องทีมงานเฮาเนาะ ได้ตัวหนึ่งแล้ว หมานขนาด
โอ้ ได้ตัวหนึ่งลงมาแล้ว
เอาลองมาอีกเนาะ บาดนี้สิได้บ่บาดนี้ กุ้งบ่
โอ้ ลมแฮงเลย
สดนี่นะ สิได้บ่สดนี่
ลมแฮงเลยนะ ถ้าบ่ลมน่าจะได้
มันลมมันลึกเลย
งมมันดิ้นบ่กินนี่ เห็นแล้วบางโฮมเนาะ
เตะปากกูเลยนะ
สวย
บ่ฮอดดอก
เออ โตคือว่าเป็ดวะ เอาโตคือบ่เอา
มันบ่ได้งม
ฮะ เจอบ่
กระตุก กระตุก
กระตุก โอ้ย สวยแล้ว
ผมเอา
บักหลอกอีกแล้วบ่ เอาคอมเมนต์บักหลอก โอ้ ขึ้นมาตอนนี้
แต่ว่าเขาบ่กล้าเฮ็ดหยัง เขาแค่เว้าให้มันเพี้ยน
แข็งแฮงแล้วตอนนี้ ขึ้นแล้วตอนนี้
โอเคทุกคน บ่ไล่เนาะ
บ่ไล่
ได้ตัวเดียวซ้ำ พอดีขึ้นมาวิทย์ พอดีมันหลอก
ก็ได้หลายตัวที่กับอยู่ตลาด
อันนั้นเหี่ยวอยู่ตอน
ตอนนี้ได้ประมาณพอกินแล้วตอนนี้
พอกินแล้วบ่
พอกินแล้ว เดี๋ยวจะมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะทุกคน ตอนนี้ปลดแหให้ว่องเทพก่อน
โอเคนะ เป็นไง เฮ้ย สิคล้องกะปอมบาดนี้ฮะ สิตักเอากะปอม
บ่วง โอ้ บ่วงนี่บ่ลงเนาะ
ตักปลาค่อ
ใส่แล้วเก้านึงเนาะ
อ๋อ น้อยกว่านี้ปะ โอเคเนาะ
อะไร
กลับบ้าน
ปิดคลิปนะ ให้เพิ่นปิดคลิปนะ
ปิดคลิปนะ
มื้อนี้หาปลาจะได้ เดี๋ยวจะเจอปลาเบิ่งนะ
เออ
บ่เสียเวลา บ่เสียเวลา
บ่เสียเวลานะมื้อนี้
จะได้กลับมาได้ บ่เสียเวลานี่
ได้ปลานะ
อันนี้ปิ้งไปแล้ว
ปิ้ง ปิ้งกัน
ปิ้งไปสามโต ปิ้งไปสามโต เหลือตัวนึงเชียว เอา
อันนี้เมนูต่อไปสิปิ้งหยัง ปิ้งอัน
ว่าสิ
ปิ้งจับแจ่ว ปิ้งซดน้ำ
บ่ สิก้อยตัวนี้
สิก้อย
สิก้อย สิก้อย
เออ ทีมงาน
เจ๊ฝากกับช่องอันนั้นน้องไม้เพิ่น
ฝากช่องนะ
ฝากช่องอันนั้น บ่าวอันเด้อ
บ่าวหยังช่องอันนั้น
บ่าวหยัง
Memory Studio
เออ Memory Studio
Memory Studio ฝากไอ้เพื่อนฝูงนะเด้อ เด้อว่า
อันนี้คือเบื้องหลังเนาะทุกคน เชฟ
คนเฮา
เชฟไรเดอร์
เวลาให้มันน่ากินน่าหยังแหละ
เพิ่นบุกมาได้มื้อนี้ ไรเดอร์บุกมาถึงที่เลยเนาะ
เต็มที่เลยเนาะทุกคน
เอ้า
ที่เลยวันนี้นะ
เต็มเนาะ มันเต็ม
เฮ็ดมันน่ากิน
ปลาอีสังก็เนี่ย
ปลากินหญ้า
ปลากินหญ้า
ปลากินหญ้าบ่
สูตรแจ่วไรเดอร์
ขอเกาะกระแสดังเด้อ
อีกแล้วเนาะ
อ้าย สามก็กินละ
ลูกโดด
ลูกโดดก็
นี่ นี่ แก้คาว สองซาวบ่เคยขาด นี่ เอ้ย มา
ยกเลยปะ
อ๋อ
ยกเลย
ของแท้ตัวนี้นะ
โอ้ แซ่บ
อีกแล้ว อีกแล้ว
ปลาสดๆ นี่ ไผบ่สดเอามาแต่หนองแล้วนี่
ปอ